สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการ Backup NVM นะครับผม เราจะทำการนะครับ Backup NVM นะครับเมื่อไหร่นะครับก็คือเมื่อไหร่ที่เรามีการนะครับ initial นะครับไม่ว่าจะมีการ initial อะไรนะครับอ่าก่อนทำการ initial นะครับเราจะทำการ Backup ไว้นะครับทำไมถึงต้อง Backup ไว้นะครับเพราะว่าทุกครั้งที่มีการ initial NVM นะครับค่า NVM ของเราทั้งหมดนะครับจะกลับคืนเป็นค่า default นะครับทีนี้ หากเรานะครับมีการตั้งค่าอย่างเช่นมีการทำ regis ไว้นะครับมีการทำ alignment ไว้นะครับหรือมีการ calibration ไว้นะครับหลังจากที่เรา initial แล้วนะครับเราก็จะทำการคืนค่า NVM นั้นนะครับ วิธีการนะครับก็คือกดศูนย์ค้างไว้ครับนับในใจสิบวิแล้วก็กด start ไม่ต้องปล่อยศูนย์ครับ ใส่หก เจ็ด แปด เก้าครับแล้วก็ enter ครับ ตอนนี้นะครับเราจะอยู่ในโหมดช่างนะครับก็คือ Diagnostic นะครับ Diagnostic Mode นะครับอ่าเราก็จะเข้านะครับ Adjustment นะครับผมเช่นนะครับในกรณีที่เรานะครับ initial นะครับก่อนเรา initial นะครับค่าทั้งหมดนะครับจะกลับคืนสู่ค่า default นะครับอ่าเราถึงต้องทำการ Backup NVM ไว้นะครับเพื่อให้เราเทคืนค่านั้นนะครับ เรามาดูนะครับในส่วนของ Backup นะครับก่อนเราจะทำการ Backup นะครับเราเข้านะครับ ดี ซี สามหกหนึ่ง นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นค่า Backup ที่เคย Backup ไว้นะครับ จะใช้จะใช้ตัวบนนะครับตัว Machine NVM นะครับกดข้างบนหนึ่งครั้งนะครับเราจะเห็นเมนูนะครับเราเห็นคำว่า Save to Hard Drive นะครับผม กดหนึ่งครั้งครับเครื่องนะครับจะทำการ Backup NVM ไว้ให้เรานะครับผม เรียบร้อยนะครับอ่าเรามาดูนะครับอ่าตัวที่นะครับ Backup ล่าสุดนะครับก็คือจะเป็นตัวข้างบนนะครับก็คือจะเป็นตามวันที่นะครับล่าสุดของเรานะครับอ่าทีนี้เราจะเอาออกใส่ USB นะครับโดยการนะครับใช้ USB นะครับเท่าไหร่ก็ได้นะครับถ้าดีที่สุดจะเป็นสักสี่จิกนะครับแล้วทำการ format เป็น แฟต สามสิบสอง ธรรมดาได้เลยนะครับหลังจากที่ format แล้วนะครับแล้วก็เสียบเข้ากับเครื่องเลยนะครับ เราจะนะครับใช้ตัว ล่าสุดนะครับที่เราทำการ backup ไว้นะครับก็คือตัวนี้นะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับมันจะมีคำว่า copy to USB drive นะครับให้เราทำการกดครับ copy ไปเลยนะครับ NVM ตัวนี้นะครับจะถูกเซฟไปที่ USB นะครับที่เราทำมานะครับ ตอนนี้นะครับเราจะได้ไฟล์ USB นะครับที่มีการ Copy นะครับออกใส่ USB ไปแล้วนะครับ มันจะขึ้นโชว์เป็นสถานะ USB ได้นะครับผม หลังจากนะครับเราได้ไฟล์แล้วนะครับต่อไปนะครับเราก็ทำการ initial ได้เลยนะครับ